สวัสดีครับเรามาอยู่ข้างในร้านของ Nintendo แล้วนะครับ ตอนนี้ จะเห็นได้ว่าเริ่มเข้าแถวซื้อ อ่า Nintendo Switch ภาคสองแล้วนะครับ อยากจะเออเราเห็นแล้ว เย้เราสามารถที่จะ อ้อมเข้าไปดู Switch สองแล้วเย้เดี๋ยวเด็ก โอเคเพื่อเป็นการ เสียเวลาเดี๋ยวเรา อ้อมเข้าไปดูสวิตช์สองอันนี้ เอ้ยสวิตช์สอง สวิตช์สองนี่ครับนี่ gameplay Switch สอง เอ้ยคนที่เล่น ชัดเจนนะครับ เนี่ย สวิตช์สองนะครับ ชัดเจนนะครับ gameplay อ่า เป็นไงครับภาพผมก็ว่าคล้ายๆกับสวิตช์หนึ่งนะไม่ได้แตกต่างมาก แต่ยังไงก็ตามแต่เราไปดู ตัวจริง โอเคนี่ไงครับสวิตช์สอง Joy-Con มีมีปุ่ม C นะ มีปุ่ม C ชัดเจนนะครับเนี่ยเป็น Joy-Con ของสวิตช์สองนะครับจะใหญ่กว่า อ่าสวิตช์ธรรมดาอยู่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็จอ แปดจุดเจ็ด หรืออะไรนี่แหละที่เขา อยู่ในสเปคนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับเออใหญ่มากเลยครับ แต่สังเกตว่า ใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นนะครับ อ่านี่คือหลังจากที่ใส่ตัว จอยนะครับ โลโก้ชัดเจนเลยนะครับ Nintendo Switch สองโลโก้ สำหรับเกมนะครับก็อย่างที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้ Bravely Default มี Street Fighter นะครับ มี Zelda Breath of Wild นะครับ Tears of the Kingdom Zelda เช่นกันนะครับ มี Mario Kart World นะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ ไฮไลท์อยู่ นี่ อันนี้คือเมนูนะครับ demo เมนู โอ้ ดีแล้วล่ะ เขาให้เวลา สิบ นาทีนะครับ ในการ เล่น demo วันนี้นะครับ อ๋อ มีแต่คนเล่น Mario Kart World นะครับ ผมว่ามันเออมันไม่ได้มีความแตกต่างจากสวิตหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของ อ่า texture นะครับ improve texture แบบมองไปมัน อ่าแวบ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 อะไรแบบสะท้อน แสงสะท้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันอย่างเงี้ยยังยังไม่มีลูกเล่นตรงนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่า ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ หรือว่ามันอยู่จอใหญ่ ในรูปแบบของ detail มันยังไม่ไม่ ยังไม่อันนี้พอนะครับ ที่จะไปแข่งกับอ่า PlayStation ห้า หรือว่า Xbox Series X ได้นะครับ ครับเห็นเลยนะครับว่า เห็นเลยนะครับว่าอ่า frame rate frame rate มี เห็นชัดเจน frame rate นี้เห็นชัดเจนนะครับ ยังไม่ smooth นะครับ ครับ โอ้ได้เข้ามาดูบรรยากาศของ Switch ทู ยังโอเคแล้ว โอเค ขอบคุณนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ เข้ามาติดตามรับชม พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ดูไลน์เดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศของ อาแถวที่จะเข้ามาซื้อนะครับ
It's freedom like you never knew. That's